นายกชาญพวงเพชรนะครับวันนี้นะครับได้พาลูกสาวนะครับชิดชนกพวงเพชรนะครับเข้าพรรคภูมิใจไทยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบ้านใหญ่นะครับที่เคยอยู่กับพรรคภูมิใจไทยมาก่อนแล้วก็ย้ายมาอยู่กับเพื่อไทยนะครับซึ่งวันสองวันนี้นะครับมีข่าวนะครับคนของพรรคเพื่อไทยย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยระดับบิ๊กเนมทั้งนั้นของปทุมธานีนะครับนะเมื่อวานก็นายกเบี้ยวนะครับกฤษดาหลีนวรัตน์นะครับวันนี้ก็นายกชาญนะครับนายกชาญพวงเพชรนะครับพาลูกสาวชิดชนกนะครับพวงเพชรนะครับได้ย้ายมาสังกัดพรรคภูมิใจไทยนะครับก็ได้ข่าวว่าจะลงเขตสองนะครับลงเขตสองเนี่ยเจอกับใครเจอกับสสเต๋านะครับสุประชัยนพขำนะครับซึ่งนะครับในเขตเนี้ยปกติถ้าไม่มีคนลงเนี่ยนะครับในส่วนของฝั่งคะแนนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคะแนนว่ามีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่มีใครลงเนี่ยสสเต๋าก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้กลับมาแต่พอเกมเป็นอย่างนี้นะครับพอนายกชาญมาแข่งกันเองนะครับทำให้สสเต๋าลำบากแล้วครับคราวนี้นะครับนายกชาญเนี่ยนะครับส่งลูกสาวลง นายกชาญเนี่ยมีฐานคะแนนที่ในเขตสองเนี่ยฐานคะแนนที่อำเภอสามโคกนะครับทั้งอำเภอนะครับแล้วก็คะแนนอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในอำเภอเมืองนะครับเขตอำเภอเมืองซึ่งเป็นเขตของสสเต๋าบางตำบลอย่างเช่นบ้านกลางบางพูดนะครับ บ้านกระแชงอย่างเงี้ยนะครับก็สสเต๋าเนี่ยก็จะมีฐานคะแนนตรงนี้ค่อนข้างหนาแน่นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าสสเต๋าจะลงนะครับปกติเนี่ยนายกชาญก็จะช่วยนะครับถ้าถ้าถ้านายกชาญไม่ส่งลูกสาวลงเนี่ยนายกชาญก็ต้องช่วยสสเต๋าแต่นี่มาแข่งกันเองนะครับตอนนี้มาแข่งกันเองก็มาตัดกันเองนะครับระหว่าง ลูกนายกชาญกับลูกนายกแปะนะครับลูกนายกแปะก็คือสสเต๋าซึ่งนายกชาญกับนายกแปะเนี่ยก็ถือว่าสนิทกันนะครับตลอดการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยการลงอบจทุกๆครั้งเนี่ยนะครับ นายกแปะเนี่ยนะครับช่วยเหลือนายกชาญเนี่ยผมว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยช่วยเหลือนายกชาญมาตลอดนะครับไม่เคยช่วยนายกแจ๊สเลยในการหาเสียงสองครั้งที่ผ่านมาสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนายกนายกแปะกับสสเต๋าเนี่ยแล้วก็ทีมงานเนี่ยไปช่วยนายกชาญเต็มที่นะครับครั้งนี้ผมว่านายกแปะเนี่ยช้ำใจแน่นอนนะครับแล้วก็สสเต๋าเนี่ยช้ำใจแน่นอนเมื่อเจอนายกชาญเนี่ยนะครับลงมา ทำแบบนี้นะครับต้องถือว่า ผมถือว่า ครั้งนี้นายกแปะต้อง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 ถือว่าแค้นมากๆนะครับในการที่ที่จะลงมาแข่งกันเองนะครับการมาแข่งกันเองเนี่ยนะครับผมว่าก็มีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะตัดกันเองแล้วก็ต้องใช้สรรพกำลังจำนวนมากนะครับอัดเข้าไปในส่วนของการเมืองเก่านะครับก็อาจจะ ตาอินกับตานาแข่งกันเนี่ยเผลอๆตาอยู่เอาไปกินเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมก็เป็นความสบายนะครับงานสบายขึ้นของพรรคประชาชนเลยเปานะครับวรชิตจันแบบเนี่ยเผลอๆเผลอๆไม่ต้องทำอะไรมากมายครับเพราะคะแนนพรรคเขาเยอะนะครับคะแนนพรรคที่ผมบอกว่าเยอะเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับพรรคประชาชนเนี่ยเยอะขนาดไหนท่านรู้ไหมครับว่าคะแนนเก่าของพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมเนี่ย นะครับมีมากน้อยแค่ไหนในจังหวัดปทุมธานีนะครับเมื่อเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับดูเราดูคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะครับคะแนนคะแนนเขตเนี่ย ยืดหยุ่นบ้างในบางเขตนะครับ แต่ท่านรู้ไหมครับว่าเที่ยวที่แล้วเนี่ยนะครับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับเขามี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในจังหวัดปทุมธานีนะครับเขาได้ไปถึง สามแสนหกหมื่นสี่พัน กว่าคะแนนนะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เพื่อไทยเนี่ยได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองแสน กับ หนึ่งพัน คะแนนนะครับส่วนน้ำเงินเนี่ยส่วนน้ำเงินเนี่ยได้ไป หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนน หกหมื่น หนึ่งหมื่นหกพัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คะแนนนั่นคือ สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับในส่วนของน้ำเงินนะครับซึ่งน้ำเงินเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สสแม้แต่ คนเดียวในครั้งที่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้นะครับไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมก็คือในส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยคะแนนอาจจะไม่ได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับคะแนนเนี่ยตอนนี้อาจจะเหลือประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังถือว่าเยอะนะครับต้องถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในคะแนนนิยมอยู่ดีนะครับ อันดับที่สองอันดับที่สองที่สามเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันก็คือเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยนะครับแดงกับน้ำเงินเนี่ยนะครับสอง สอง สองฝั่งเนี่ยมีคะแนนใกล้เคียงกันคืออาจจะประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่นะครับแต่คะแนนที่น่าสนใจก็คือคะแนนที่ยังไม่เลือกใครนะครับก็มีมีสูงนะครับบางจุดถึงอาจจะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามโพลนะครับก็ต้องมารอลุ้นในการหาเสียงว่าใครจะแย่งชิงกลุ่มนี้ไปให้แต่ยังไงก็เสียเปรียบพรรคประชาชนอยู่ดีถ้าแดงกับน้ำเงินเนี่ยตัดกันเองนะครับส้มก็เอาไปกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละเขตเนี่ย ที่มีการแข่งขันแบบนี้นะครับแดงน้ำเงินเนี่ยเหมือนตาอินตาอินกับตานานะครับแต่อยู่เอาไปกินนะครับก็มีให้เห็นในเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับปทุมธานีเนี่ยสส แดงกับน้ำเงินแทบจะศูนย์พันนะครับได้ไปเพียงเขตเดียวนั่นคือเขตของสสปุ๊กนะครับมนัสนันท์หลีนวรัตน์นะครับชนะเพียงเขตเดียวเท่านั้นเองที่เหลือส้มชนะทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการแข่งขันที่ปทุมธานีเนี่ยส้มแดงน้ำเงินนะครับถ้าส้ม นะครับส้มเขาเนี่ยเขาไม่ต้องแข่งกับใครนะครับแต่แดงกับน้ำเงินเนี่ยแข่งกันเองตัดกันเองนะครับผมว่า มีลุ้นส้มมีลุ้นสูงนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่เชื่อผมนะครับในเขตนี้ถ้าท่านยังตัดกันเองอย่างนี้อยู่นะครับก็ต้องรอดูผลงานนะครับก็ที่ปทุมธานีว่าใครจะได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่อง สามขั้วเมืองปทุมให้ฟังนะครับประมาณนี้นะครับครับผม